สวัสดีตอนบ่ายของมาส่งแล้ว อ๋อขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็มาดูกันว่าอะไรอยู่ในกล่องของฉันบ้าง โอ้ไม้ถูพื้นสีชมพู สุดยอด เป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสมมากในการกำจัดใยแมงมุมออกจากบ้าน แมงมุมตัวเบ้อเริ่มเลยอะ แบบนี้มีแค่ในหนังสยองขวัญเท่านั้นแหละ อะไรกันเนี่ย เอาไม่นะ เขายังชั่วไอ้สัตว์ประหลาดเอ้ย ตอนนี้ฉันจะขังแมงมุมไว้ในคุกที่ดูดฝุ่นให้หมด แล้วในกล่องของฉันมีอะไรบ้างโอ้ถุงมือยาง เจ๋งเลย ตอนนี้กำจัดขยะออกให้หมดจากบ้านในฝันของฉัน ใยแมงมุมออกไป เยี่ยม ฮะเจ๋งมาก โอ้ว้าว อ๋อใช่ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันว้าว พรมสีชมพูนี่เหมาะกับฉันมากเลย แต่ตอนนี้ต้องใช้มันสำหรับทำผนังบ้านของฉัน เอาล่ะเทียบกระดาษ งั้นก็มาเริ่มปูพรมสีชมพูให้ทั่วบ้านกันเลย ฉันชอบสีนี้มากๆอ๋อสวยงาม แล้วก็หัวใจสุดน่ารักอยู่บนหลังคาด้วย ฉันว่านี่มันเหมาะกับฉันมากเลย ต้องตัดผมสักหน่อย แต่ไม่ใช่ผมของฉัน แต่เป็นที่บ้านต่างหาก มันต้องได้รับการดูแลเหมือนกัน สมบูรณ์แบบ เธอกำลังทำอะไรนะ โอ้ดูนี่สิพริงเกิลสีฟ้า เพื่องานนี้เลย ในที่สุดมันก็มีประโยชน์ที่ฉันกินพริงเกิลมาตลอดชีวิตและสะสมกระป๋องมาด้วย ฉันเตรียมมันไว้สำหรับงานนี้ แล้วก็เยลลี่หมีสีฟ้าของโปรดด้วย แล้วก็โอริโอที่หลังคา ใช่ดูดีมาก แล้วก็ธงด้วย แล้วก็ มีอาทำอะไรเนี่ย อ๋อ ฉันก็กำลังเป่าลูกโป่งไงล่ะ ลูกโป่งสีเหลืองเหมาะกับการทำบ้านของฉันมากเลย ก่อนอื่นเราต้องเป่าลูกโป่งให้หมดก่อน แล้วก็ อันสุดท้ายแล้ว โอ๊ยเหนื่อยจังเลย โอ๊ยเป็นลม มีอาเป็นไรไหม ฉันไม่เป็นไร เจ๋ง เฮ้อ ตอนนี้ได้เวลาตกแต่งบ้านของฉันแล้ว มาเริ่มจากด้านล่าง ขึ้นไปด้านบน ลูกโป่งสีเหลืองทำให้ฉันนึกถึงไส้กรอกยาวๆเลย แล้วก็พระอาทิตย์ด้วย โอ้ว้าว กล้วยอร่อยจังเลย แต่ฉันอยากกินมากกว่านี้ ขุดหลุมเอาไปเลย แล้วก็เอากล้วยฝังลงไป เยี่ยมมาก ตอนนี้เราต้องรดน้ำ ว้าว ต้นไม้ที่ฉันปลูกมันเจ๋งจริงๆ ดูนี่สิกล้วยที่ฉันปลูกเองเลย น่ารักมาก อ๋อตอนนี้ฉันต้องการเตียงอาบแดดสำหรับการพักผ่อนด้วย สมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็พักได้แล้ว โอ้ว้าวกล้วย เพื่อนบ้านคงไม่ว่าฉันจะกินสักอัน อะไรนะหลบไปเลยนะ อย่าทำแบบนี้ ก็ได้ งั้นตอนนี้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างกับสวนหน้าบ้านของตัวเองแล้ว โอ้จริงด้วยฉันมีรถแข่ง แต่มันจะวิ่งที่ไหนล่ะ เราต้องประกอบสนามแข่งอันใหญ่ ใช่แล้ว งั้นก็วิ่งเลย เจ๋งจังเลย วิ่งเร็วมาก โอ๊ยน่าเบื่อจังเลยของเล่นเด็กๆ เอาล่ะ ฉันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่า ในนี้มีชุดเครื่องมือและชิ้นส่วนของชิงช้าของฉัน ใช่แล้ว และตอนนี้ก็ต้องเอามันประกอบกัน แบบนี้เลย ฉันประกอบชิงช้าสีชมพูได้แล้วยูนิคอร์นนั่งอยู่ตรงนี้นะ เยี่ยมมาก และตอนนี้ก็ขาดกล่องจดหมายอ๋อน่ารักจังเลย โอ้ว้าว ฉันก็อยากได้กล่องจดหมายเหมือนกันนะฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันต้องตกแต่งมันด้วยดอกไม้ สีแดง แล้วก็พิมพ์ลายลงไปเลย น่ารักมาก ใช่แล้วเจ๋งมาก ฉันก็มีไอเดียแจ่มๆเหมือนกัน มันเจอกับฮิปโปน้อยของฉัน มันชื่อบ๊อบ มันปกป้องจดหมายของฉัน สวัสดีทุกคน ฉันคือแซมบุรุษไปรษณีย์ฉันเอาจดหมายของพวกเธอมาส่งด้วย เธอมีกล่องจดหมายที่สดใสจริงๆ เอาไปเลย แล้วก็สวัสดีเดน ฉันเอาจดหมายมาให้นายด้วยนะ หวังว่านายจะมีความสุขเจ็บจังเลย ให้ตายเถอะ เปลี่ยนกล่องจดหมายเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันไม่เอามาส่งแล้ว โอ้ว้าวแล้วนี่ใครเนี่ย เธอสวยจังเลย นางฟ้าหรือเปล่านะ โทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ นี่คือจดหมายของเธอคนสวย ขอบคุณ ฉันต้องไปแล้วเจอกัน ฉันไม่รู้ทำไม แต่ฉันเบื่อรถนี้แล้ว โอ้จริงด้วย ฉันยังไม่ทำอะไรกันในบ้านเลย เดี๋ยวเรามาสร้างห้องในฝันกัน โอ้ในนี้ว่างเปล่ามาก ฉันต้องการอะไรเจ๋งๆในนี้ งั้นเริ่มจากกำแพง สีฟ้าบนผนังมันต้องดูสมบูรณ์แบบ ตอนนี้ก็เพิ่มสีให้ทั่ว เจ๋งจัง และอะไรต่อนะ จริงด้วย พรมไง ตัวต่อแบบนุ่มๆ มันเหมาะสำหรับห้องผู้ชายมาก สุดยอด และตอนนี้ยังขาดของเล่นที่กำแพง และมันก็อยู่นี่แล้ว มีทั้งค้อนและก็ปืน blaster โอ้ มีคนเฝ้าของเล่นด้วยนะ มนุษย์สีฟ้าฮอกกี้วอกกี้ด้วยลืมได้เลย เจ๋งมาก ดูนี่นะรูปที่ผนัง แล้วก็คริสตัลก็ไม่เสียหาย เอ้ยระวังด้วย ฉันต้องไว้ที่มุมนี้
Oh.
โอ้ แล้วก็มาเพิ่มบ้านหนูน้อยแฮมสเตอร์ เจ๋งมาก งั้นมาพบพีชเจ้าหนูน้อยแฮมสเตอร์ของฉัน มันจะอยู่กับฉันเลยมีที่นั่งนุ่มๆให้ด้วยทุกอย่างพร้อมแล้ว เจ๋ง ตอนนี้เราสามารถพักผ่อนและเล่นสนุกได้ เจ้าเพื่อนตัวน้อยนำโชคมาให้ฉันในเรื่องเกมฉันมีทุกอย่างแล้วมีความสุขจังมันสุดยอดสุดๆเลย ฉันก็อยากจัดห้องของฉันเหมือนเดนด้วย แต่ก่อนอื่นต้องทำเล็บให้เสร็จก่อนนะ อ๋อเล็บสีชมพูแบบนี้มันเลิศยิ่งกว่าใคร เฮ้ยทำไมกำแพงถึงขาวขนาดนี้แบบนี้ไม่ได้ อ๋อน่ารักมากต้องทาสีชมพูด่วนแล้ว เป็นหัวใจหมดเลย
Oh.
อ๋อน่ารักใช่ไหมะ เธอก็ด้วย
Nice.
โอ้สมบูรณ์แบบ อ๋อ
No.
แต่พื้นยังว่างเปล่าอะ มาเพิ่มพรมสีชมพูกันเถอะ น่ารักมากก้อนเมฆน่ารักน่ารัก แล้วก็ไฟสวยๆก็ไม่เสียหาย อ๋อน่ารัก ฉันมียีราฟสีชมพูด้วยแขนยาวสุดๆฮะ แปะไว้ตรงนี้เลย และตอนนี้ก็รูปแปะฝาผนังน่ารักมาก เยี่ยมเลยตอนนี้ต้องมีโต๊ะที่มุมนี้ด้วย
Okay.
ฉันไม่มีที่วางของพอดี และมุมนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกด้วย จะได้แต่งหน้าให้สวยทุกวัน โอ้ต้องแต่งหน้านิดหน่อยนั้นเนี่ย มันเลิศมาก ผมของฉันก็นุ่มที่สุด แล้วน้ำหอมหอมๆคือกุญแจสู่ความสำเร็จดูสิ เยี่ยมมากห้องของฉันมันสวยที่สุดเลยแมวน่ารัก ฉันเกือบลืมไปเลยแมวของฉันชื่อมาธา
Right, all right, all right.
ผนังสีขาวทำให้ฉันเศร้าอะเราต้องแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลย ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะ เริ่มด้วยการทาสีผนังเป็นสีเหลืองเพื่อให้สว่างและสดใสมากขึ้น เทสีแล้วก็ทาด้วยลูกกลิ้ง ฉันชอบทาสีผนังมากๆตอนนี้ฉันจะวาดดวงอาทิตย์สดใส ดูสิ มันน่ารักมาก แล้วก็เรืองแสงด้วย สวยงาม เยี่ยม และตอนนี้เราต้องทาทุกอย่างให้เสร็จฮะ สีเหลืองสมบูรณ์แบบ
Nice.
แต่ ฉันไม่ชอบนั่งบนพื้นเลยเราต้องเพิ่มอะไรนุ่มๆก็อย่างเช่นทราย ฉันชอบหาดทรายมาก เยี่ยม และตอนนี้ก็เพิ่มอีกนิดหน่อย สมบูรณ์แบบ และตอนนี้ก็กำแพงจะมีรูปน่ารักน่ารัก ฉันมีทั้งดอกไม้และก็เจ้าเป็ดน้อย ฮะ น่ารักจังเลยเจ้าเป็ด โอ้ ฉันวางของของฉัน ฉันจะผูกตุ๊กตาสีเหลืองไว้ทั้งหมดเลย อ๋อ น่ารัก ใช่แล้วเข้าตรงนี้ แล้วก็โต๊ะที่มุมนี้ ฉันต้องการที่นั่งด้วย
Duh.
โอ้ห่วงยางสีเหลืองเหมาะมากเลย
Oh.
ที่นี่เจ๋งมาก ตอนนี้ฉันอยากเล่นอะคูเลเล่ด้วย แต่ว่าไว้ที่หลัง แล้วก็ดอกไม้บนเพดาน สมบูรณ์แบบและรูปถ่ายสัตว์เลี้ยงน่ารักของฉันด้วย มันน่ารักมากฉันรักมัน
Hey.
มานี่เลยริชี่ อ๋อเพื่อนรักของฉัน ร้องเพลงกับฉันสิร้องด้วยกัน บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์บ้านหลังนี้เธอชอบมากที่สุด มาดูกันว่าฉันได้อะไร
Okay.
โอ้โหช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ว่าละลายแล้ว เราจะทำยังไงกับมันดีอะเธอหัวเราะเร็วเกินไปนะฟีบี้ แต่ฉันนึกอะไรเจ๋งๆได้แล้ว เมื่อไม่นานนี้ฉันเห็น life hack ที่ TikTok ในการวาดรูปด้วยช็อกโกแลต งั้นมาลองกันเลย ช็อกโกแลตอร่อยจังเลย ตอนนี้ต้องวาดเป็นรูปหัวใจ อ๋อใช่ น่ากินมาก
Cool.
ให้10 เต็ม 10ไปเลย ตอนนี้เธอเปิดฝาได้แล้วล่ะ ได้เลย ฉันได้ช็อกโกแลตแท่งแบบแช่แข็ง แต่แบบนี้ก็ดีกว่านะ เดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกให้หมดก่อนแล้วก็มาลองกัน กลิ่นหอมมาก อ้ายเจ็บจังเลย แล้วเข้าสิ หักสิ ช็อกโกแลตโง่ เจน ช็อกโกแลตแท่งนี้ไม่อยากถูกฉันกินนะ มันไม่หักเลยสักนิด เอาล่ะฉันลองเลียแล้วกัน อร่อยจัง เธอนี่แปลกจริงๆฟีบี้ มันดูดีกว่าว่าฉันจะวาดรูปช็อกโกแลตด้วยอะไรอีก ดูสิมันคือแมวเหมียวแสนน่ารัก ไม่ใช่แค่สวยงามเท่านั้น แต่ยังอร่อยเกินบรรยาย อร่อยจัง ส่วนเธอก็เลยช็อกโกแลตต่อไปนะ เปิดหลังจาก 3 2 1โอ้โห มันคือบะหมี่จีน ฉันได้แบบแช่แข็งอะทำไมโชคร้ายแบบนี้ มันดูไม่น่ากินสักนิด ส่วนฉันได้บะหมี่ร้อนๆแสนอร่อยงั้นก็มาลองกัน ฉันชอบบะหมี่จีนมันอร่อยมาก โอ้แต่ฉันลืมไปเลยว่ามันเผ็ดด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเผ็ดจังเลย ฟีบี้ช่วยฉันด้วยทำอะไรสักอย่างสิ จริงด้วยฉันสามารถละลายบะหมี่ด้วยลมหายใจสุดร้อนแรงของเธอ เจ๋งจัง นี่แหละที่ฉันต้องการ อร่อยจังเลย ขอบคุณนะเจนที่ช่วยบะหมี่ให้นะ
Awesome!
โอ๊ะโทษทีก็มันอร่อยมาก แล้วใครจะเปิดก่อนดี ดูด้วยสิ ฉันเป็นคนแรก โอ้โห ฉันได้พิซซ่าเจ๋งไปเลย แถมมันยังร้อนๆอยู่ด้วย มันดูน่ากินแล้วก็มีกลิ่นหอมอร่อย ต้องลองเดี๋ยวนี้ โอ้โหแถมยังมีชีสยืดๆด้วย เจน เธอน่าจะลองเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ของฉัน เปิดฝาของเธอเร็วเข้า ก็ได้มาดูกันดีกว่าว่าฉันได้อะไรอ่ะ โอ้โห ฉันก็ได้พิซซ่าเหมือนกัน แต่ของฉันมันถูกแช่แข็งแย่ที่สุด ไม่มีชีสยืดด้วย แถมฉันไม่สามารถกัดมันได้อีก ทำไงดีเนี่ย ฟีบี้ฉันอยากกินพิซซ่าอร่อยๆแต่ของฉันมีน้ำแข็งอะ ฉันแล้วต้องทำยังไง เอาพิซซ่าเข้าปากสิเดี๋ยวฉันช่วยเอง แล้วฉันจะปิดปากให้เธอ โอ้เย่มันได้ผล แล้วเธอคิดว่าไง ฟีบี้ขอบคุณนั้นที่ช่วยมาอร่อยมากๆเลย โอ้เจนฟันหายไปอะ อะไรนะ ไม่จริง เอาไม่นะฟันของฉันมันสวยขาวและก็สวยงามและร้ายที่สุด ฉันจะไม่กินพิซซ่าห่วยอีกแล้ว เจนเธอกินพิซซ่าของฉันได้นะ มันทั้งร้อนและก็อร่อยมากด้วย อะไรอยู่ใต้ฝาของฉันกัน อะไรอะอยากเล่นในน้องสู้งั้นเหรอก็ได้มันเลย รู้ไหมแข่งกับฉันไม่มีประโยชน์หรอก เพราะฉันต้องชนะแน่นอน เห็นไหมล่ะ เอาล่ะมาดูกันว่าคืออะไร เออฉันไม่เข้าใจเลยอะมันคืออะไรเนี่ย มันดูแปลกๆ ไม่เข้าใจอะแล้วเธอได้อะไร
Okay.
โอ้โห มันคือจุ๊บจุ๊บ หมายความว่าฉันได้อมยิ้มที่ละลายแล้ว ฉันโชคดีจริงๆ จุ๊บจุ๊บน่ากินจัง อร่อยมากโอ้ลิ้นของฉันติดนะ เจ็บจังเลย โอ๊ยโอ๊ยไม่นะ ฉันไม่อยากเจ็บนั้นอีกแล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ ฉันจะแกล้งเจน ในตอนที่เธอไม่ได้มอง ฉันใช้ลิ้นปลอม และแกล้งมันติดอยู่ อยากรู้จังว่าเธอทำยังไง เอาล่ะฉันพร้อมแล้ว เจน เจนช่วยฉันด้วยลิ้นของฉันติดอยู่กับอมยิ้มนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองเพื่อนฉันจะดึง เฮ้อสำเร็จ โอ้ยอย่าทำแบบนั้นอีกนะ ลิ้นปลอมกันเหรอมันตลกเลย เอาล่ะมาลองอมยิ้มของฉันกันดีกว่า รู้ไหมว่าฉันทำอะไร หากเราจุ่มคาราเมลเล็กน้อยที่ปลายหลอดแล้วก็เป่า มันจะเป็นลูกบอลคาราเมลสุดเจ๋ง โอ้เจ๋งไปเลย เธอต้องการอะไร ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว มาเป่ายิงฉุบกันเถอะใครชนะได้เปิดก่อน ง่ายมากฉันชนะ นี่มือนะ โอ้โหว้าวฉันได้นักเก็ตแล้วมันก็ร้อนด้วย ใช่ เห็นไหมล่ะ นักเก็ตร้อนๆถึงจะอร่อย โอ้ยร้อน ต้องเป่าสักหน่อย ตอนนี้แหละมันลองกัน อร่อยจัง เจนอย่าแตะต้องนักเก็ตของฉันเด็ดขาดนะ ดูของเธอสิ ก็ได้ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องได้นักเก็ตแช่แข็งอะแต่ฉันต้องทำยังไงกับมันดี โอ้ยมันทั้งเย็นแล้วก็ทั้งแข็งด้วย โอ้ยแค่กัดก็เจ็บแล้ว มันกินไม่ได้เลย ต้องทำให้มันอุ่นด้วยอะไรสักอย่าง ฟีบี้ขอยืมที่หนีบผมแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นก็รอให้นักเก็ตอุ่นหวังว่าจะพาเร็วๆนะ ฉันไม่ได้นอนนะ ฟีบี้ฝันถึงยูนิคอร์นเหมือนกันหรือเปล่า โอ้โหนักเก็ตของฉันได้ที่แล้วเจ๋งไปเลย มาลองกัน ดูสิมันน่ากินแค่ไหน อร่อยมาก ฉันขอเริ่มก่อนนะ
Okay.
เอาเย่ขอบคุณ ฉันได้วาฟเฟิลแต่ว่ามันถูกแช่แข็งอะแถมมีควันออกมาด้วย เอาเนยออกไปก่อน ตอนนี้ก็มาลองกัน บางทีมันอาจจะอร่อยก็ได้นะเธอเปิดฝาได้แล้ว เลิกหัวเราะสักที เอาว้าวฉันได้วาฟเฟิลร้อนๆแสนอร่อย เจ๋งจังเลย ตอนนี้มาลองกัน อ่ะมันร้อนมากอะฉันลืมไปว่าอาหารร้อนๆไม่ได้อร่อยเสมอไป เฮ้ยขอบคุณนะเจน เธอช่วยฉันไว้ ตอนนี้ได้เวลาลองกันแล้ว แต่ฉันจะใช้ส้อมกับมีด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเป่านิดหน่อย แล้วก็ลอง โอ๊ยโอ๊ยเจนเธอทำอะไรอะระวังหน่อยสิ ฉันจะพยายามทำวัฟเฟิลให้แตกไง โอ้มันแข็งมาก ฉันไม่อยากให้ฟันหักอะไม่นะฉันไม่ชอบเลยมันทั้งแข็งและก็เย็น ฉันว่านั่งดูเธอกินวัฟเฟิลแสนอร่อยดีกว่า โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เจน ฉันจะแบ่งของอร่อยให้เธอด้วยนะ มากินวัฟเฟิลแสนอร่อยด้วยกันสิ เร็วเข้า มันรออยู่นะ เอาเย้มา